เดี๋ยวจะพาน้องไนตรัสมา ขับรถไถ มาขับรถไถ นี่ ขับเองด้วยขับเองด้วย
นี่
นี่
พอหาเลี้ยวไปหาแม่นู่นน่ะ
ขับเองด้วย
หาแม่นู่นน่ะเลี้ยวหาแม่นู่นไปอีก
โอ้โห
อีก โอ้โหตรงไปหักซ้ายหักซ้าย ไป
โอ
เร็วไปเร็ว้หาแม่เร็ว
แจ๋วแจ๋ว
โอ้โห พอดีเดี๋ยวดูดิ เก่งจังอ่ะ ซ้ายไว้ซ้ายไว้
รู้สึกไงบ้างครับ
เออ เร็วขวาขวาขวา ขวาเร็วขวาตรงนี้ตรงนี้ เร็วเร็วพออีกพออีกเร็ว เร็ว เร็วเร็ว
เป็นไงบ้างชอบไหม ชอบโอ้เก่งมากเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน
เยี่ยม
เยี่ยมเออแจ๋ว พอยัง พอยัง
พอยังครับลงยังดับเครื่องไหมดับเครื่องเป็นไหมดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง
พอยังครับ
โอ้โห
โอ้โห
ดับเครื่องนี่ไวจังอะ
ดับเครื่องแล้ว
ดับเครื่องสตาร์ทเร็วจังเลย
พอยัง
โอ้
โอ้โหเก่งมาก
ยขึ้นทั้งวัน ขึ้นทั้งวันก็ขึ้นได้
โอเคเยี่ยมก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายก่อน
มาบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว
เดี๋ยวค่อยมาขึ้นอีกเนาะเดี๋ยวค่อยมาขึ้นอีกเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาขึ้นอีก นี่บ๊ายบายพ่อก่อนเร็ว
ไปเที่ยวงานมะขามหวานก่อนเนาะมาเที่ยวอีกเนาะ
หืม
มาขึ้นใหม่
บ๊ายบายยัง พอยังบ๊ายบาย